สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเอาตัวเว็บไซต์ที่เราโหลดมาจากที่เขาแจกฟรีกันนะครับผม เอามาเปิดนะครับผมเอามาเปิดใช้งานนะครับอ่ะยังไงนะครับผมสมมุติว่าพิมพ์ไปว่าแจก PHP แบบนี้นะครับผม แล้วนี่เห็นไหมว่ามันจะมีแบบพวกแบบ แจกเว็บไซต์โปรเจกต์ PHP แจกเว็บไซต์ระบบแจ้งซ่อมอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับผมแบบเราไปโหลดของเขามาแล้ว เราจะเปิดยังไงใช่ไหมเราจะเปิดยังไงเนี่ยระบบร้านค้าออนไลน์อย่างเงี้ยโหลดมาแล้วเนี่ยเราจะเปิดยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยทุกคนต้องไปโหลดโปรแกรม Visual Studio Code นะครับผมเอาไว้สำหรับการอ่านตัว source code นะครับผมกับตัวโปรแกรม XAMPP นะครับผมเอาไว้สำหรับการเป็นเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับผมเวลาเปิดในภาษา PHP เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ในการรันเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับผมเพราะงั้นเราก็เลยต้องใช้โปรแกรม XAMPP นะครับผมแล้วก็ในตัว XAMPP เนี่ยมันมีในส่วนของ MySQL ด้วยนะครับผมก็คือฐานข้อมูลนั่นแหละนะครับผมเผื่อบางเว็บไซต์เขาจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของฐานข้อมูลนะครับผมเราจะได้มีฐานข้อมูลไว้ใช้นั่นเองนะครับมันจะได้เปิดได้เนาะโอเคไหมอ่ะก็ไปหาวิธีโหลดกันมานะครับผม Visual Studio Code เนาะกับ XAMPP นะครับผมใครจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับผมถ้าเกิดทราบแล้วหรือว่าเข้าใจในหลักการแล้วนะครับผมไม่ว่าอะไรนะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับผมที่เราโหลดมาเลยนะครับผมกด extract to เนาะแตกไฟล์มาปุ๊บเราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับอย่างผมเนี่ยได้เป็นโฟลเดอร์ชื่อ movie เนาะแล้วก็เปิดเข้าไปปุ๊บเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ไปในทางเดียวกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนเนาะว่าเว็บไซต์เนี่ยที่เราเอามามันมีฐานข้อมูลไหมนะครับผมดูยังไงนะครับผมดูยังไงเราต้องกดไปที่ view ก่อนครับทุกคนกดไปที่ view เนาะแล้วกดติ๊กคำว่า file name extension นะครับผมเพื่อที่จะดูนามสกุลไฟล์นะครับผมถ้าเว็บไซต์ไหนเนี่ยเขามีไฟล์นามสกุล .sql เนี่ยหมายความว่าเว็บไซต์นั้นมีฐานข้อมูลนั่นเองนะครับอย่างเว็บไซต์นี้เนี่ยมีฐานข้อมูลนั่นเองเนาะโอเคอย่างที่2นะครับผมเราก็ดูอะไรอีกนะครับเราก็ต้องดูนะครับผมว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ยเขาใช้ภาษาอะไรอย่างเนี้ยนะครับผมเป็น .php เนาะเพราะงั้นเขาจะใช้เป็นภาษา PHP นั่นเองนะครับแล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า index นั่นเองนะครับผมทำไมถึงเราต้องหาไฟล์ที่ชื่อว่า index เพราะว่าไฟล์ index เนี่ยจะเป็นไฟล์แรกที่ถูกรันขึ้นมานะครับผมเมื่อมันเปิดนะครับผมโอเคไหมเมื่อเว็บไซต์เปิดเนี่ยถ้ามันหาไฟล์ที่ชื่อ index เจอมันก็จะเปิดไฟล์ที่ชื่อ index ขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมโอเคปะอ่ะทีนี้ <laughs> ยังไงต่อเราก็ทำการเปิด ไปที่ Drive C นะครับผม XAMPP htdoc นะครับผม ไอ้หน้า htdoc เนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรยังไงเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดโปรแกรม XAMPP ขึ้นมานะครับผม กด start ตรง Apache นะครับผม แล้วก็กด start ที่ MySQL ด้วยนะครับผม เพราะเราต้องใช้ฐานข้อมูลเนาะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้เราเปิดคาไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า admin ตรงหลัง Apache ตัวนี้นะครับ ตรงหลัง stop เนี่ยเนาะอ่ะทุกคนจะสังเกตเห็นด้านบนนะครับผม URL ด้านบนนะครับผมมันก็จะมีคำว่า localhost นะครับผมแล้วก็ตามด้วยคำว่า dashboard อ่ะเรามาดูเทียบกันนะครับผมเทียบกันทางฝั่งซ้ายเนาะอ่ะจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับผมว่าlocalhost เนี่ยเปรียบเสมือนตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdoc ตรงนี้เลยนะครับผมเข้ามาใน localhost เสร็จแล้วปุ๊บก็นี่นะครับผมคำว่า dashboard ไง dashboard คืออะไรอ่ะอันไหนเข้าไปดูซิอ๋อ dashboard นี่มันเป็นหน้าเว็บนี้นี่เองนะครับผมเห็นไหมมันจะมี index.html ด้วยนะครับผมก็คือชื่อไฟล์เป็นชื่อ index นี่แหละ มันก็จะรันเปิดไฟล์หน้าตัวนี้ขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้อ่ะเรารู้อย่างนี้แล้วทำไงได้นะครับผมแล้วก็ทำการลากตัวโฟลเดอร์เว็บไซต์ที่เราโหลดมาเนี่ยใส่เข้าไปเลย ปึ้ง แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็น movie แทนนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็น movie เนาะปึ๊บ เห็นไหมว่ามันเปิดไม่ได้นะครับ มันเปิดไม่ได้เพราะอะไรเนี่ย เราก็ใจเย็นเนาะ แล้วก็อ่าน error ดูนะครับผมเขาบอกว่า เออเขาเตือนนะว่า MySQL Connect เนี่ยมันไม่มี database นะ มันไม่มี database ที่ชื่อว่า movie เพราะงั้น มันไม่มี database ที่ชื่อ movie ในไหนล่ะ อ๋อ อยู่ใน drive C XAMPP htdoc movie แล้วก็ config.php ในบรรทัดที่ 6 มันก็บอกไว้แล้วนะครับผม เพราะงั้นเราก็เปิดเข้าไปดูนะครับผม นี่เนาะ อะไร เดี๋ยวเราปิดใหม่ก็ได้นี่ เห็นไหม drive C drive C ก๊อปเลยก็ได้นะ ก๊อปถึงตรงนี้ ก๊อปปุ๊บ แปะ อ่ะ มาถึงหน้านี้ปุ๊บ config.php อ่ะ ทีนี้เราต้องเริ่มใช้ตัวโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับการเปิด source code ดูแล้ว อย่างเช่น Visual Studio Code เนาะ แล้วก็เปิดดูนะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมาพอดีเลยนะครับ ให้เปิดที่อะไร ไฟล์กด Open Folder นะครับผม ถ้าเกิดใครแบบไม่มีเนาะ แบบไม่มีอะไรขึ้น แล้วก็เลือกไปที่ Movie กด Select Folder นะครับ เห็นไหมว่าเราก็จะได้หน้าคล้ายๆกันมานะครับผม คล้ายๆกันเลย ทีนี้เราก็ไปเปิดตัวไฟล์ที่ชื่อว่า config.php นะครับ ปุ๊บ มันบอกว่ามันหา database ชื่อว่า movie ไม่เจอ เออทำไมถึงมันไม่เจอล่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการใส่ database เข้าไปไง เพราะงั้นเราก็จะมาเริ่มทำการใส่ Database เข้าไปนะครับ ผมก็เริ่มกดไปที่คำว่า admin นะครับผมหลังตัว stop ของ MySQL นั่นเองนะครับ กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการกด new นะครับผมกด new ก็คือทำการสร้างฐานข้อมูลก้อนใหม่ขึ้นมานะครับผมเราก็ตั้งชื่อตามเลยนะครับ ตั้งชื่อตามที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ host db เนี่ยเราก็ตั้งตามตั้ง movie ส่วนตรงนี้นะครับผม UTF-8 MB อะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น UTF-8 General CI นะครับผม ก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับผมถ้าลงลึกก็ต้องลองศึกษาดูกันเอาเองนะครับผมก็คือไอตัว UTF-8 ตรงนี้เนี่ยนะครับไอช่องเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าcollation นะครับผมมันมีหน้าที่ก็ต่อเมื่อตอนเราทำการใช้คำสั่ง order by ในภาษา SQL ในการเรียงข้อมูลเนาะอย่างเช่นภาษาไทยนะครับผมเขาอาจจะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับผมภาษาอังกฤษอาจจะเรียงตั้งแต่ A ถึง Z นะครับผมเวลาเราใช้คำสั่ง order by เนี่ยมันจะมีเรียงจากน้อยไปมากแล้วก็มากไปน้อยนั่นเองนะครับเพราะงั้นไอตัว collation เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานเนาะสมมุติว่าเราตั้งมาตรฐานมันผิดนะครับผมบอกว่าให้เรียงภาษาไทยจากน้อยไปมากหน่อย มันควรจะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกถูกปะแต่ทีเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เรียงแบบนั้นให้เรานะครับ อาจจะเรียงเป็นแบบขอไข่ขึ้นมาก่อนกอไก่อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นเราก็ควรที่จะไปศึกษาตัว collation แล้วก็ตั้งค่ามันให้ถูกนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราใช้เป็น UTF-8 General CI ไปก่อนเนาะโอเคไหมแล้วกด create นะครับผมก็คือกดสร้างฐานข้อมูลนั่นเองปึ๊บกดสร้างเสร็จแล้วก็คลิกที่ฐานข้อมูล movie นะครับผมกดคำว่า import นะครับผมแล้วก็ choose file นะครับผม choose file เลือกไฟล์ไหนล่ะแล้วก็เลือกไฟล์ movie.sql ที่เรารู้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคไหมแล้วเรากดคำว่า import นั่นเองนะครับปึ๊บขึ้นเขียวแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันใช้งานได้นะครับผมมันโอเคแล้วเห็นไหมว่ามันจะมีตารางในฐานข้อมูลขึ้นมาเพิ่มนะครับผมก็มีตารางชื่อ admin มี category มี movie มี setting นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็มาลองกดกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมในส่วนของ localhost นั่นเองแล้วกด refresh ดู1ทีนะครับปึ้งเห็นไหมมาแล้วนะครับผมโอเคไหมก็เท่านี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะศึกษาโค้ดได้อย่างสบายใจแล้วว่าลบตรงนี้ไปเห็นตรงนี้เพิ่มตรงนี้เพิ่มตรงนั้นนะครับผมสมมติผมจะอะไรเดียผมจะไปที่หน้า index ตรงนี้ได้ไหมจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่แผงควบคุมอันนี้สมมติผมจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตรงนี้นะจะเปลี่ยนตรงนี้เนาะผมก็เปิดหน้า index ดูมีไหมอ่ะ ตึ๊ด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  title ไปไหนเอ่ย หน้าแรก ผมเจอหน้าแรกก่อนอ่ะ ผมเปลี่ยนหน้าแรกก่อนได้ไหมอ่ะ สมมติผมเปลี่ยนเป็น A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  อย่างเงี้ย แล้วผม refresh ดูเนาะ ปึ๊บ เห็นไหม ตรงคำว่าหน้าแรกก็เปลี่ยนเป็น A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  แล้ว ทีนี้เราก็ทำการแบบเปลี่ยนเว็บไซต์ หรือว่าเอาโค้ดบางส่วน หรือว่าศึกษาโค้ดของเว็บไซต์ที่เขาแจกให้ฟรีเนี่ย เอามาเป็นความรู้ประดับหัวเราได้นะครับ โอเคไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย